เชื่อว่าหลายๆคนยังไม่เคยนะครับหรือใครเคยแล้ว ผักสีเสียดครับผักสีเสียดวันนี้ผมแกงใส่ ปลากดแห้งนะครับปลาแห้ง อันดับแรกต้มปลากดก่อนนะครับ เติมน้ำลงไป ใส่ไปเลยครับปลากด เอาให้น้ำมันท่วมหน่อยนะครับ ต่อไปก็ ตะไคร้ครับตะไคร้ โขลกพริกแกงกันก่อนพริก กระเทียมหอมแดง ต่อไปก็กะปิครับกะปิ ปลาเริ่มจะได้แล้วครับ ผมจะเอาออกจากน้ำต้มเพื่อเอาไปแกะเอาก้างมันออกนะครับเสร็จแล้วกลับลงมาใหม่ โอ้โห ร้อนครับร้อนต่อไปผมจะลงพริกแกงนะครับ แกงที่โขลกไว้ ใส่ที่แล้วลงไปเลย น้ำล้างครกนิดหน่อย สูตรเด็ดเคล็ดลับ ปลาแห้ง แกะเรียบร้อยครับลงไปเลย ต่อไปผมจะลงผักเลยนะครับ ผักสีเสียด สับเลย ไม่ต้องให้สั้นมากเอาพอคำ ลงไปโลด บางคนอาจจะใส่ทั้งต้นนะครับแต่ผมจะ เอาเป็นท่อนๆนะครับ รู้สึกว่าสงสัยนะครับผมจะเติมน้ำปลาร้าไปอีกหน่อยหนึ่ง เพิ่มความนัวครับ เอาพอแล้ว หอมเลยครับหอม ต่อไปผมจะลงมะเขือเทศนะครับผมจะใส่มะเขือเทศมะเขือส้มลงไปด้วยนิดหน่อย ลูกเล็กๆนะครับมันจะ เปรี้ยวอร่อย เติมเข้าไปเพื่อสีสันเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับ เหมือนเดิมดูหน้าตา สุดๆสุดๆปลาแห้งครับหอมๆ ได้เลย รสชาติมันจะขมนำมาก่อนนะครับแล้วมันก็หวานตาม ขมแบบ ไม่ใช่ขมสุดๆนะครับมันขมแล้วก็หวาน จัดว่าเด็ด